โอเคก็สวัสดีครับเดี๋ยวผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนการนำเกมเข้า unipad นะ เบาๆเสียงหน่อย โอเคนะ ซึ่งวิธีการเอาเกมเข้า unipad นะหนึ่ง อ่ะเกมที่ผมนำเข้าก็ไอเพลงนะที่ผมนำเข้าจะมีอยู่สองเพลง นะ ก็เดี๋ยวเราจะมา สอนวิธีทำกันเลย อย่างที่หนึ่ง เข้า Google อย่างที่สอง ทำการหา พิมพ์ชื่อแบบนี้ นี่นี่นี่ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น seven years แล้วกันนะ แล้วก็หาคลิป แต่แนะนำให้หาคลิปอันที่เป็น ที่มันเป็นบอกว่าเป็น media file เนี่ยน่าจะง่ายสุด หลังจากที่โหลดเป็น media file เสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดู ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะครับ อันไหนเอ่ยจำไม่ได้ อ่ะเอาประมาณว่าหาหากันเอาเอง เมื่อเสร็จแล้ว เมื่อมันขึ้นว่าเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปแล้วมันจะเป็นเหมือนเป็นแอป unipad นะ หลังจากที่ดูเข้าไปแล้ว ให้เข้ามาที่ unipad อ่ะแป๊บนึง อ่ะหลังจากเข้ามาแล้ว อ่ะผมจะ ลบ ลบมันนะ หลังจากนั้นก็กดไปที่โหลด unipad แล้วก็เข้ามาที่ดาวน์โหลดนะ เข้ามาที่ดาวน์โหลด นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วก็เข้า ไฟล์ของคนที่อยู่ในไหนนะซึ่งไออันเนี้ย อันเนี้ยผมทำไม่เป็นนะ ผมก็เลยลองโหลดมาแต่ไม่ได้นะ ก็กดไปที่ seven year ที่เราโหลดมา หลังจากนั้นก็รอมันโหลดเสร็จ เมื่อโหลดเสร็จแล้วเราจะได้เพลงมาเล่น ก็จะใช้เวลานานนิดนึง กว่ามันจะได้นะ อ่า หลังจากที่โหลดเสร็จแล้ว มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะสามารถเล่นได้ตรงนี้เลย โอเค สำหรับ Chelsea Smoker Closer นะ ผมจะบอกว่าหาไฟล์ยากมากนะ เออ หายากมาก เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์แบบ Media File สองตัวนี้แล้วกันนะ แล้วก็ไปทำตามที่ผมบอกนะ สองอันนี้ โอเค ทุกคนรู้การโหลดสำหรับเอเพลงพวกนี้มันเพลงที่อยู่ใน store อยู่แล้วนะ ที่มันอยู่ในนี้นะ ซึ่งผมก็โหลดไปแล้ว แต่ทำไมผมต้องโหลดอีก กลับ โอเค โอเค งั้น อ่ะ เออ ไม่ตอนแล้ว <laughs> เออมึนๆ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เย้